แม่ดอลล่าปลูกไม้ดอกไม่กี่ชนิดนะคะ อย่างกุหลาบต้นนี้ซื้อมาเมื่อปี 62 ก็ผ่านมาประมาณ 4 ปีค่ะ ยังไม่ตายค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ เป็นกุหลาบดอกซ้อนสีหวานหวานกลิ่นหอมนะคะ การดูแลกุหลาบของแม่ดอลล่าก็คือหมั่นตัดแต่งกิ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อให้ยอดของเขาเนี่ยแทงออกมาแล้วก็จะมีดอกนะคะ แล้วก็การปรุงดินนี้กุหลาบชอบดินร่วนนะคะ ชอบแสงแต่ว่าไม่ใช่แสงจัดๆนะคะ ชอบแสงแต่แสงไม่มากนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ บานให้ชมเนี่ยหลายวันเลยนะคะ กุหลาบ ต้นนี้นะคะ แล้วก็จะมีกุหลาบ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ปีนี้นะคะ ก็เป็น กุหลาบหนูนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ก็มาวางใกล้ๆกับ